สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุดาสุหลงเลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพัฒนาชื่นภาพเลขที่32ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทัศนีชื่นภาพเลขที่33ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเมธาวลัย บุญญาเลขที่34ค่ะ
วันนี้กลุ่มของเราจะมาทดลองการเกิดปฏิกิริยาของโยเกิร์ตค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมีน้ำโหลแก้วที่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ทัพพี ช้อน ถุงมือที่เราจะใส่ แล้วก็มี ที่วัดอุณหภูมิค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟอยล์ที่เราจะใช้ปิดค่ะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มี นมพาสเจอไรซ์500 มิลลิลิตรค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหม้อสำหรับต้มน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหม้อสำหรับใส่โยเกิร์ตค่ะ เราจะไม่ให้โยเกิร์ตโดนไฟโดยตรง เพราะว่าป้องกันการไหม้ค่ะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกคลุมผม เพื่อที่จะป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในโยเกิร์ตของเราค่ะ
โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดค่ะ
เมื่อน้ำเดือดแล้วให้เรานำภาชนะสำหรับใส่โยเกิร์ตมาวางไว้บนน้ำที่เดือดค่ะ แล้วเราก็เทนม 500 มิลลิลิตรลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็ต้มให้น้ำนมมีอุณหภูมิ 95 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ เมื่อน้ำนมของเราเดือดแล้ว ก็ให้นำน้ำนมของเราลงไปพักให้อุณหภูมิลดลงค่ะ
เมื่อเราวัดอุณหภูมิลดลงเหลือประมาณ 45 องศาแล้ว เราก็สามารถใส่หัวเชื้อโยเกิร์ตลงไปได้เลยค่ะ
ใส่เลยค่ะโยเกิร์ต 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คนเบาๆให้โยเกิร์ตกับน้ำนมเข้ากันค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปแล้วหลังจากที่มันเข้ากันแล้ว เราก็สามารถนำใส่ขวดโหลได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ขวดโหลเราต้องผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเติมมันลงไปในภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาฟอยล์มาตั้งแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้ประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันค่ะ เวลาผ่านไป 8 ชั่วโมง หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 8 ชั่วโมง เราก็จะมาดูกันว่าโยเกิร์ตของเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และนี่คือเนื้อโยเกิร์ตเมื่อผ่านไปแล้ว 8 ชั่วโมง ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ และหลังจากนั้นเราก็จะนำโยเกิร์ตตักออกมา จะสังเกตเห็นได้ว่าเนื้อของโยเกิร์ตมีการหนืดขึ้นมากกว่าเดิม และเราจะทำการทดลองชิมว่าโยเกิร์ตมีรสชาติเป็นอย่างไร หลังจากที่เราได้ชิมไปแล้ว รสชาติของโยเกิร์ตจะออกเป็นเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในระหว่างกระบวนการหมัก น้ำตาลในนมหรือแลคโตสจะถูกเปลี่ยนเป็นกรดแลคติก โดยการเพาะเลี้ยงแบคทีเรีย ซึ่งจะทำให้โยเกิร์ตมีรสเปรี้ยวนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการผลิตโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ทำไมโยเกิร์ตถึงมีรสเปรี้ยว โยเกิร์ตมีรสเปรี้ยวเนื่องจากน้ำตาลหรือแลคโตสจะถูกแลคโตบาซิลลัสบัลการิคัสและสเตปโตคอคคัสเทอร์โมฟิลัสเปลี่ยนเป็นกรดแลคติก ซึ่งทำให้เกิดรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอการทำโยเกิร์ตเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ